พี่ปอนนั่นเองค่ะ โอ้ my god รู้มานะคะว่าพี่ปอนเขาทำจมูกนะคะ เพราะว่าเขาลง YouTube เนาะ จมูกก็จะมีความแบบแมบๆนิดนึงนะคะแล้วนะคะ ว่าพี่ซันเนี่ยทำจมูกกับคางใช่ไหมที่มันไปดู YouTube เขาใช่เขาดูว่าเปลี่ยนไปมากเปลี่ยนไปมากจริงๆนะเปลี่ยนเรซี่กันก่อนนะคะ นี่ค่ะเราจะไม่พูดถึงเรื่องหน้าผากของเขานะคะนี่นะคะ ก็คือพี่เก๋ไก๋สไลเดอร์เดอร์เดอร์ค้ำพอสมควรเลย แล้วก็มีคนบอกว่าเลยนะก่อนนั้นเนี่ยที่พี่เก๋จะดังใช่ไหมก็คือดังมาจากที่ว่าเป็นทอมความ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ เบื่อกันบ้างไหมทุกคนเบื่อท่าแนะนำตัวแบบเดิมๆไหมเดี๋ยวจะหาท่าแนะนำตัวใหม่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเข้าหัวข้อเรื่อง เฮ้ยก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไงนะ
เคยสงสัยกันบ้างไหมคะทุกคนว่าเน็ตไอดอลนะคะในยุคก่อนๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีหน้าตาเป็นยังไงเขาสวยเหมือนทุกวันนี้หรือเปล่านะคะแบมเห็นรูปนะคะเน็ตไอดอลนะคะในสมัยนี้แล้วเราก็รู้คิดว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะสวยแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆตั้งแต่ก่อนดังแล้วหรือเปล่านะคะหรือเขาจะมีโครงหน้าหรือบางคนเนี่ยได้ทำศัลยกรรมอะไรศัลยกรรมอะไรมาจนแบบหน้าเปลี่ยนไปขนาดนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้แอนตี้นะไม่ได้แอนตี้นะไม่ได้แอนตี้นะคะแค่เราอยากจะมาดูเฉยๆว่าเขามีความเปลี่ยนแปลงตัวเองในด้านใดบ้างนะคะ
โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเน็ตไอดอลนะคะ ที่แบมจะเอามาลงในวันนี้มีใครบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วชมคลิปกันเลยค่ะ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปคนเราย่อมเปลี่ยนแปลงนะคะ
เปลี่ยนแปลงนะคะ
ซึ่งเน็ตไอดอลที่จะมาในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยแบบ oh my god และ oh my god และ oh my god และ ทำไมทุกวันนี้เขาสวยได้สักขนาดนี้ก็คือแบบ
เขาก็แบบมีความพัฒนาตัวเองได้ค่อนข้างมากๆเลย
โอเค มาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะ ก็คือพี่ปอนนั่นเองค่ะ ที่เราแบบรู้จักกันนะคะ พี่ปอนเนี่ยต้องบอกเลยนะเขามีโครงหน้าที่แบบเป็นเอกลักษณ์นะคะ คิ้วความสูงหุ่นอะไรเนี่ยของเขาดีอยู่แล้วนะคะ เราก็จะดูรูปปัจจุบันของเขานะคะ แบบนี้ รูปปัจจุบันของเขานะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าพี่ปอนเนี่ยมีสีผิวที่ขาวนะคะ รูปหน้าผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าชอบผมของพี่ปอนมากๆเพราะผมพี่ปอนแบบยาวแล้วก็แบบดูแบบดูสวยอะแล้วทุกอย่างมันดูสมส่วนกันไปหมดอะนะคะ มาดูรูปตอนเด็กกันเลยค่ะทุกคน คือแบมก็ไม่เคยเห็นรูปตอนเด็กของเขาเหมือนกัน เพราะแบมเพิ่งมาแบบรู้จักเขาที่เขาดังแล้วนะคะเลยค่ะทุกคน Oh my god เฮ้ยจริงดิ เฮ้ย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 คือมันไปรู้มานะคะว่าตอนเขาทำจมูกนะคะ เพราะว่าเขาลง YouTube เนาะ ช่วงที่แบบค้นหาเกี่ยวกับเรื่องจมูกอย่างเงี้ยก็เห็นนะคะไปเยอะมากนะเอ้ยแต่เขาดูตัวเล็กตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วหรือเปล่าคิ้วนะคะ ทรงคิ้วก็ยังเป็นทรงเดิมเหมือนตอนนี้เลย แต่ว่า ไอ้คิ้วเขาหนาหรือว่าเขาเขียนคิ้วจมูกก็จะมีความแบบแมบๆนิดนึงนะคะแต่แมบนิดนึงนะคะแต่ก็สวยดีในแบบของเขาโครงหน้าอุ้ยแก้มน่ารักมากเลยคือแก้มเขามีตั้งแต่เด็กๆแล้วอะทุกคนคือน่ารักอะโครงหน้านะคะเราก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยมีโครงหน้าที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะแก้มอะคือเขาดังตรงมีแก้มได้ปะคือเราเห็นพี่ปอนนะคะก่อนหน้านี้คือเขาไม่ปล่อยหน้าม้าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาก็ไม่เคยปล่อยหน้าม้านะคะชอบคนหน้าผากสวยนะคะอันนี้คือพี่ปอนเขาก็ดูหน้าผากสวยนะคะแต่ในรูปก่อนอันนี้ก็ดูแบบผิวค้ำๆป่ะหรือเขาฉีดผิวอันนี้ไม่รู้นะคะหรือเขากินยาหรืออะไรที่ให้ผิวมันขาวหรือเปล่าเดิมน่าจะไม่ทำอะไรมากน่าจะทำแค่จมูกนะคะแล้วก็ผิวน่าจะผิวที่เปลี่ยนแปลงไปนะเพราะตอนนี้ผิวเขาขาวขึ้นค่อนข้างมากแล้วหุ่นพี่ปอนก็ยังสวยเหมือนเดิมดูดิชอบแก้มมากๆเลยอะใช่น่ารักมากเลยอะนะคะแต่ผมพี่ปอนต่อไปค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยน่าจะรู้จักกันนะคะก็คือ Follow me Sunshine หรือว่า Follow me Official นั่นเองก่อนหน้านี้มันมีแอนตี้กันมาเยอะมากๆว่าพี่ซันดำมากคือไม่เหมือนตัวจริงเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่า
เขาดำหรือว่าเขาอะไรนะคะแบมไม่ได้อันนี้แบมไม่ได้รู้มาก่อนนะคะเพราะว่าก่อนอันนี้แบมก็ได้ยินมาว่าที่แบบดราม่าที่เขาไม่เหมือนตัวจริงก็คือแบมก็รู้สึกว่าเฮ้ยใครๆเขาก็อยากให้แบบตัวเองสวยออก
ป้าไม่อยากให้ตัวเองหน้าออกป้าไม่อยากให้ตัวเองหน้าออกป้าไม่อยากให้ตัวเองหน้าออกกล้องซะหน่อยจริงปะนะคะว่าพี่ซันเนี่ยทำจมูกกับคางใช่ไหมที่มันไปดู YouTube เขาก็คือแบบน่าจะเปลี่ยนไปตรงแค่ผิวป่ะแล้วก็จมูกกับคางก่อนหน้านี้หน้าเขาก็เอ้ยเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเปลี่ยนไปเยอะมากอะพี่ซันอะ คือเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะอะก่อนหน้านี้เขาแบบหน้ารูปไข่อะทุกคนแล้วก็ดูมีแบบเขาเรียกอะไรแก้มเขาก็ยังเหลือไงแต่ดูมีคางกับจมูกมากขึ้นก็ดูแตกต่างไปตา น่าจะไม่ได้ทำปะ อุ้ยแต่ตอนเด็กๆแตกต่างไปเยอะมากเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะมาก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 กว่าตอนเนี้ยแต่ตัวก็ยังดูเล็กนะคะตอนเด็กตัวเล็กแต่ตอนเนี้ยดูแบบน่ารักอุ้มแบบดูแบบอวบอิ่มอย่างเงี้ยนะ ส่วนอันต่อไปนะคะต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะคะทุกคนน่าจะไม่ใช่ช่อง YouTube ที่ดังที่สุดนะคะไม่ใช่คนนี้เนี่ย ที่เขาบอกกันว่าหน้าคล้ายลิซ่าไม่เหมือนละกันเพราะว่าแบมติ่งลิซ่าคือแบมไม่อยากให้ใครเหมือนลิซ่านะคะ
ไม่อยากให้ใครเหมือนลิซ่านะคะ
ต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ย ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วแหละถ้าบอกว่าหน้าคล้ายลิซ่านะคะก็คือเกรซี่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเกรซี่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปปัจจุบันของเกรซี่กันก่อนนะคะนี่ค่ะถ้าเราเห็นกันเราก็จะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเกรซี่เนี่ยเขาปล่อยหน้าม้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับเขาดังจาก TikTok หรอหรือว่าดังจากอะไรอันนี้มันไม่รู้นะคะแต่ถ้าไปดูรูปปัจจุบันของเขาเนี่ยเขาก็แบบมีความน่ารักในแบบของเขามีความแบบเป็นธรรมดาธรรมชาตินะคะในแบบของเขาคือเกรซี่แค่จัดฟันปะไม่ได้ทำจมูกไม่ได้ทำอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปก่อนหน้านี้นะคะนะทุกคนมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็แค่ตาเขาโตปะใช่มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะ ก่อนหน้านี้ยังไงก็คือทุกวันนี้ก็เหมือนมีอูหน้ามา มันจะไม่พูดถึงเรื่องหน้าผากของเขานะมันจะไม่พูดถึงเรื่องหน้าผากของเขานะคะคือความจริงเกสซี่ก็เหมือนคนที่หน้าผากกว้างทั่วไปอ่ะคือเขาก็ยอมรับว่าเขาหน้าผากกว้างเราก็ไม่ได้แอนตี้ไงคือเขาก็น่ารักในแบบของเขาก็ยังมีความจิ้มลิ้มน่ารักซึ่งตอนนี้โตมาเขาก็ยังมีความแบบหน้าเด็กอยู่อะสักเท่าไหร่นะคะแต่แบมชอบตรงที่เกรซที่เขาเต้นเก่งนะคะก็คือถามว่าเต้นเก่งไหมก็ไม่ได้เชิงเก่งแต่ว่าหุ่นเขาดีนะคะเวลาเต้นเนี่ยมันก็เลยดูแบบพลิ้วแบบน่ารักน่ารักไงคนนี้นะคะเป็นคนที่แบบ หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะคะจากเกือบน่าจะทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะคะก็คือพี่เก๋ไก๋สไลเดอร์นั่นเองค่ะเดอร์นั่นเองค่ะเดอร์นั่นเองค่ะซึ่งพี่เก๋เนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้กับปัจจุบันโครงหน้าเขายังมีความเหมือนเดิมแต่แค่แบบ ดูโตขึ้นพี่เก๋แค่จัดฟันนะคะดูแย่เท่าไหร่พอจัดฟันแล้วมันก็ไม่ได้ดูเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่อ่ะคือมันยังมีโครงหน้าเดิมอ่ะแต่มันก็แบบสวยอ่ะแต่ก็น่ารักในแบบของเขาอ่ะคือพี่เก๋อ่ะขาวแบบต้องบอกเลยว่าก่อนนั้นเนี่ยคือน่าจะดูในรูปนะคะน่าจะผิวคล้ำพอสมควรเลยแล้วก็มีคนบอกว่าเลยนะก่อนนั้นเนี่ยที่พี่เก๋จะดังใช่ไหมก็คือดังมาจากที่ว่าเป็นทอมความจริงเขาไม่ได้เป็นทอมนะคะเขาก็แค่ตัดผมให้เหมือนทอมเฉยๆนะคะแต่เอาแบบตัวเขาก็ดูเล็กอยู่แล้วหุ่นเขาดูสวยอยู่แล้วทุกคนแล้วก็แค่ผิวขาวขึ้นมาแล้วก็ปล่อยผมนะคะซึ่งทุกวันนี้เขาก็ดูแบบเข้าที่แล้วหรือเปล่าคือการจัดฟันนะแบบไม่เข้าใจเว้ยการจัดฟันนะมันทำให้หน้าคนมันเปลี่ยนไปเยอะถ้ามันจัดฟันจะเป็นยังไงอะน่าจะเรียวกว่านี้ไหมทุกคน น่าจะเรียวกว่านี้ไหมทุกคน นี่ไงรูปเนี้ยที่ดังๆที่ว่าเป็นทอมนะคะซึ่งเขาก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยอะทุกคน vs รูปปัจจุบันนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนะตอนนี้พี่เก๋ขาวมากๆนะคะดูแบบไม่อยากเห็นตัวจริงมากๆเลยอะว่าเขาจะแบบขาวเหมือนในรูปหรือเปล่านะคะ คนต่อไปนะคะก็คือเมจินั่นเองค่ะแบมต้องบอกเลยว่าเมจิแบมหารูปก่อนดังไม่เจอเลยนะคะ
อันเนี้ยน่าจะเป็นรูปก่อนดังของเขานะคะ เนี่ยรูปเนี้ยก็คือแบบเขาสวยอยู่แล้วอะคือหน้าเขาไม่ได้มีความเปลี่ยนคือเขาดูแบบน่ารักตั้งแต่เด็กๆแล้วอะทุกคนมันมีความขาวมันมีความแบบน่ารักของเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะมันไม่ได้มีแบบเฮ้ยดูทำหรืออะไรนะคะ แบบเนี้ย
ต่อไปนะคะต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์นะคะผู้ติดตามตอนนี้ประมาณ 900,000 หรือล้านแล้วนะคะ ก็คือพี่บีเบลนั่นเองค่ะพี่บีเบลเนี่ยก็คือเขาก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาทำจมูกแต่ก่อนที่เขาจะทำจมูกอะแบมคิดว่าเฮ้ยเขาน่ารักของเขาอยู่แล้วนะนี่คือรูปก่อนทำจมูกนะคะเนี่ยมันน่ารักอยู่แล้วอะทุกคนมันดูแบบเป็นแบบสวยอยู่แล้วอะเพราะเขาขาวด้วยนะคะ แล้วหุ่นเอยอะไรเอยนะคะแต่แค่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมมันดูแบบสวยอยู่แล้วอะหน้าม้าซึ่งหน้าผากเขาก็ดูแบบยิ่งเปิดกว้างแบมคิดว่าเขาน่าจะดังมาก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่เขาจะมาทำ YouTube แล้วนะคะน่าจะเป็นเพราะว่าที่เขาดังที่แบบทำตัวน่ารักเหมือนบาร์บี้อะไรเงี้ย พอทำจมูกอะถามว่าพอทำจมูกแล้วสวยไหมนะคะ ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้แบบแตกต่างไปจากเดิมสวยกว่าเดิมด้วยซ้ำโอเคค่ะทุกคนหมดแล้วนะคะ ก็คือมันไม่รู้ว่าจะเอาใครมาอีกแล้วอะคือถ้าแบบคิดถึงคนดังๆ ก็ในยุคตอนนั้นก็น่าจะไม่มีแล้วมั้งก็คือจบแล้วค่ะสำหรับที่แบมพูดไปนะคะ ถ้าทุกคนไม่ชอบก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าถามว่าแต่ละคนนะมีความเปลี่ยนแปลงไหมแบมคิดว่าหน้าของเขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เว้นแต่ว่าทำศัลยกรรมเนาะที่เปลี่ยนแปลงที่สุดเลยนะก็คือพี่ซัน คือมันแบบเออเปิดดูรูปเก่าๆอะดูแบบเออก็เด็กอะดูเด็กอะแล้วพอโตมานะคะ ก็ดูแบบเออดูมีความน่ารักสดใสนะคะ แบบเป็นไปอีกแบบนึงก็คือถ้าหน้าก่อนและหน้าหลังเนี่ยก็คือแบบแตกต่างกันค่อนข้างมากมากมากเลยนะคะ ส่วนมากเขาก็จะเป็นเพราะผิวขาวขึ้นปะแล้วก็จัดฟันนะคะ ที่ดูแบบเออดูสวยขึ้นเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แบมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้แบมทำคลิปแบบไหนนะเม้นพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย